30 วัดพุทธนิมิต Address 193 S. Allen Avenue, Pasadena, California 91106 ก่อตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2543 ที่ดินของวัดมีพื้นที่ 0.5 เอเคอร์ สถานะของวัดได้รับอนุมัติให้เป็นวัดที่สมบูรณ์แล้วยังไม่ผ่านการ hearing ศาสนสมบัติของวัดประกอบด้วย ที่พักสงฆ์3หลัง โรงจอดรถ1หลัง ห้องน้ำ6ห้อง นามผู้ก่อตั้ง พระครูสังฆรักษ์นพดล นามเจ้าอาวาส พระครูปลัดอัฏฐจริยานุกิจ นามเดิมสมาน ฉายาปสันนจิตโต อายุ 60 พรรษา 33 วิทยาฐานะนทเอกป.4 ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส จำนวนพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาปีพ.ศ. 2553 พระธรรมทูตจำนวน5รูป การบริหารวัดประกอบด้วย 1. มีกฎระเบียบของวัด Bylaws ในการบริหารวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมือง 2. คณะกรรมการประกอบด้วย 1. คณะกรรมการอำนวยการจำนวนรูปคน 2. คณะกรรมการบริหารจำนวนรูปคน การเผยแผ่ มีการแสดงธรรมทุกวันพระและวันอาทิตย์ มีผู้มาฟังธรรมระหว่างเข้าพรรษาประมาณ 30 คน และนอกพรรษาประมาณ 20 คน กิจกรรมในรอบปี 2553 1. กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา และ 2. กิจกรรมงานเทศกาลต่างๆ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ และงานทอดกฐิน เป็นต้น